เสียบลำโพงอะค่ะ
มือถือแบตเท่าไหร่เนี่ย
หรือว่า ลำโพงไว้ตรงนี้ได้ไหมคะ
Power bank สีชมพู
ได้ค่ะมา
power bank สีชมพูไงคะ
อันนี้มัน
ใช่สายสีดำที่มันเสียบอยู่แล้ว
สายสีดำ
อ้าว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 โอ้โหพังทลายกูหมด
อ๋อ
ทลายอาณาจักรกันมาก
พี่จอยคะ อ่ะเสียบฟ้าลำโพงค่ะ
เข้าเข้ากับผลิตภัณฑ์
ออม
เอา
ผมหนูมัน
ห้าคนอ๋อลืมไปเฟซเตย
แชร์ไปแล้วบอก
แมนจ้ะ ไปแชร์ไปแชร์ทุกคนไปแชร์
เยอะไรยัง
ใครนะคะที่ที่เป็น อยู่ในของเมี่ยงนะคะ รู้อยู่แล้วต้องทำยังไง ยังมากันน้อยๆนะคะ
เย่เย่มีคนมาละสายย่อสายย่อ
มาแล้วมาแล้วดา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 ว
โอนเลยโอนเลย
ใครมาใส่ดาวรายงานตัวค่ะ กูอยากจะเด้งมาก
เอาไว้
เข้ากับหน้า
สองร้อย
แป๊บหนึ่งนะรอเพื่อนก่อน เพราะว่าเรามาไลฟ์ในเฟซน้องเตย น้องเตยผู้ที่เป็นสายย่อหนักของกูอีกกูนะ
มาหลอกรอบนี้ไม่นกนะคะ
รอบนี้ไม่นกนะคะ
อ่า
รอบนี้ห้ามนกนะคะ ใครที่เคยเล่นกันอยู่แล้ว แชร์ไลฟ์สดแชร์ไลฟ์สดแชร์ไลฟ์สดกดสาธารณะค่ะ เด้าเด้าเด้าอันนี้เป็นการลองของก่อน
ตามทุกคลิปเลยค่ะ
เด้า ตามลูกคิว
อยากเต้นจัง
อยากเต้นอ่ะส่งเบอร์เฟซไทม์ไหมลูก
อยากเต้นจัง อ่า
อยากเต้นส่งเบอร์เฟซไทม์ไหมลูก เด้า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  ใครเห็นแล้วใครมาแล้วรายงานตัวค่ะ เอ๊ะ อุย จะลากจะงอกแล้วเร็วๆ
หกละ
เออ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  แป๊บนึงนะคะ
เอาเพลงเพลงฮัลโหล
เออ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 โอ้ยหลุดแล้วค่ะ วนไหมคะขออีกเพลงค่ะ
เหมือนที่ตาลมานั่งเลย
เออเหมือนมีตาลมานั่งอยู่ด้วยเลยอ่ะ
เหมือนมากเหมือนมาก
แต่เวอร์ชันนั่ง
อีตาลจากเพจคุณดิงกินหนอนนะคะ
เป็นเวอร์ชันนิ่งเป็นเวอร์ชันนิ่ง
ตาลจากเพจคุณดิงกินหนอน
ชอบอะกระทัดรัดอะ
อันนี้น่ารัก แปดร้อยละ
เออเออ
พันหนึ่งเริ่มเล่นเนาะ
ได้ค่ะ
พันหนึ่งเราเริ่มเล่นนะเก้าร้อยละ
หรือว่าเราจะไปเฟซเมี่ยงดี
ฮะ
ไปเฟซเมี่ยงดีมะ ไปเฟซเมี่ยงมะ สี่นาทีแล้วอ่ะมีเก้าร้อยเองอ่ะ แสดงว่าตามจริง เย่เดาเดา เมื่อวานเต้นก็ไม่ได้ค่ะพี่เมี่ยงคือเต้าหู้ค่ะอะไรเมื่อวานเต้นก็ไม่ได้เต้าหู้ยี้ยังไม่ได้ตังค์เหรอ ฮะ
สี่ห้าหก
ที่โทรมา
ก็ก็ก็ที่เขาโทรมาไงที่เราบอกว่าเราเช็คอะ
แต่หนูโอนแต่ว่าวันนั้นเราโอนไปหมดแล้วนะคะหรือว่าเขาเพิ่งส่งบัญชีมาทีหลังของวันนี้
โอนไปหมดแล้ว ยังไงยังไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเต้าหู้ยี้เมื่อวานนี้เขาโอนไล่โอนกันหมดแล้วนะ ยังไง
พันหนึ่งละ
พันหนึ่งแล้วนะคะ สู้ม่วงขอเสียงหน่อยใครวะกูนี่หว่า
<laughs> ขอที่
อะดอ เสื้อม่วงนี่มีนั่งอยู่คนเดียว เด้าแล้วค่ะหนึ่งพันคนแล้วโอเค
หนึ่งพันคนแล้วเอาโอเค
หนึ่งพันคนแล้วเริ่มค่ะ
เริ่ม
add ไลน์ add ก่อน add ไลน์ add เร็วๆเริ่มค่ะ
เลี้ยวไหนวะ
เด้าค่ะ
มาละมีคนบอกมาละเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูไหมเห็นหมีหนูบ้างไหม
อย่าเพิ่งหนี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายังเฟซแปลกหน่อยนิดนึงมาแล้วเนี่ยอ่ะเร็วค่อยๆมาก่อนอื่น add ไลน์นี้ก่อนเร็วๆ add ไลน์นี้ไว้รอก่อน อย่าเพิ่ง add ไลน์นะเข้าใจป่ะ แชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะก่อนแชร์เดี๋ยวนี้ค่ะแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะเสร็จแล้ว add ไลน์เดี๋ยวเริ่มกัน เห็นกลับไหมคะ กลับไหมคะ ขอจ่ายค่ารถสองพันได้รอแป๊บแป๊บนึงค่อยๆเล่น มาแล้วมาแล้วมาแล้วมารอบสามขอให้ได้ขอให้โดนรอบแรกไม่ได้เลยเหรอนะฉันไม่เคยเห็นหน้าเธอ ฉันจำได้หมดอย่ามาเนียนคนเล่นกับเรามีแค่ประมาณสามสี่พัน
ไกลไปไกลไป
เห็นหมีทุกรอบ เห็นหมีแล้วนะคะแชร์แล้วเหรอเอาแชร์แล้วทำไมไม่เห็นให้เลขบัญชีไว้เลย
แชร์แล้ว
ยังไง ยังไงคะ
แชร์แล้วผู้หญิงคิดบวกสวยขึ้นค่ะพี่เมี่ยง นกก็นกขอบคุณ
คนนี้พิมพ์ยาวค่ะเป็นคนแบบนี้อาอะไรไหมพิมพ์มาว่าแชร์แล้วผู้หญิงคิดบวกสวยขึ้นกับพี่เมี่ยงนกก็นกขอบคุณค่ะกิจกรรมดีๆไลค์แล้วแชร์แล้วติดดาวแล้วค่ะเก่งมาก
อ่านสิอ่านดิ
add ไลน์ add แล้วเพราะฉะนั้นดูค่ะว่านางแชร์จริงหรือเปล่า ถ้าแชร์จริงให้นางไปก่อนห้าร้อยแชร์ค่ะห้าร้อยผู้หญิงคิดบวกจ่ายค่ะ
แชร์ค่ะ
หักยี่ห้าบาทนะคะนางธนาคารอะไรอ่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะทศพล
ทศพลค่ะ
สี่ร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
ไปต่อค่ะโอนแล้วนะคะหนึ่งลาย
พันสามและแชร์ด้วยแชร์ด้วย
อ๋อ add ไลน์ add หรือยัง add ไลน์ add หรือยังถ้า add ไลน์ add แล้วนะคะบอกเลยว่า add แล้ว add ไลน์ add อันยองแล้ว add ไลน์ add อันยองแล้วบอกมาให้พันหนึ่ง
อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนนะเพราะมันจะมีข้อความต้อนรับในนั้น
แล้วในนั้นคือคำตอบ เร็วๆ ได้ไหมได้ไหม
อ่า
add ไลน์แล้วแชร์แล้วติดดาวแล้วค่ะเฮ้ยเฮ้ยมันไปติดดาวอยู่ตรงไหนอะยังไม่ได้บอกเลย แป๊บนึง add แล้วอันยอง add ไลน์อันยอง
มีจีสองตัวนะ
add ยัง มีจีสองตัวนะ ดูซิไลน์ add มาไหมคะไลน์ add มาไหมคะ
มาค่ะ
มาค่ะ มาเรื่อยๆไหมคะ
เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
ไลน์ add มาไหมคะ มานะมานะมานะโอเคโอเคกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะคะคำตอบอยู่ในนั้นค่ะ พี่เมี่ยงคนสวยหนูได้บัญชีไปข้อความพี่เมี่ยงนะคะไม่ต้องส่งมาที่ข้อความเราเล่นกันอยู่หน้าไลฟ์
เออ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 
คุยกันให้รู้เรื่องก่อนอีกรอบจะได้ไม่นกคนที่เข้ามาใหม่หรือคนที่เล่นเก่าๆนะคะฝากบอกว่ากดไลค์คลิปนี้ค่ะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้เป็นสาธารณะด้วยแล้วกดไลค์ add แล้วรายละเอียดทุกอย่างให้ใส่ตามในนี้ไม่ว่าจะเป็นคำตอบอะไรใส่เลขบัญชีมาในนี้เลยจะได้ไม่นกเข้าใจไหมคะเพราะว่าไม่ใช่ได้ปุ๊บอดแชร์บงทำไม่ทำตามกติกาเข้าใจปะไปต่อค่ะ
บางคนแชร์ไม่เปิดสาธารณะก็มีนะ
เออไม่เปิดสาธารณะนะคะถ้าเกิดว่าแชร์ไม่เปิดสาธารณะพูดคำเดียวว่านกจบ ไปค่ะ ไปไหนอะ
<laughs>
เอ๊ะ อะไรแล้วนะคะนกไปสองรอบแล้วมาใหม่สู้ตายไม่โลกสวยค่ะบัญชีมาใหม่สู้ตายให้คะแนนความพยายามลีน่าไงคะหนึ่งพันค่ะ
ลีน่าไงเช็คอ่า
ลีน่าชัยคะ แชร์ยังคะ ไลน์ add นี้ค่ะ ไปหรือยัง
แชร์ค่ะ
แชร์นะคะแชร์นะคะ
ให้เท่าไหร่คะพี่เมี่ยง
แชร์นะคะ ให้คะแนนความพยายามเอาไปเลยห้าร้อยเออ เล่นมีแต่ได้นะ
อ่ะดูดูดู เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ โอเค อย่าลืมนะ ค่อยๆมา ค่อยๆมา โอเคพันหกแล้ว พันหกแล้วพันหกแล้ว ล่อไป add ไลน์ add นะ อย่าลืม add นะคะ อย่าลืม add เข้าใจปะเห็นหนูไหมพี่เห็นค่ะ ปึ๊บ อ้าว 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 มานั่งดูนางฟ้าทำตามทุกอย่าง โอ้ดูดูถึงรักถึงตามน่ารักมากค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราให้เดาไปก่อนเลยว่า คนที่นั่งอยู่ตรงนี้ชื่ออะไรอะนิดนึงนิดนึง
อ่า
ตอบ อ่าไม่บอกเป็นคนสวยด้วยนั่งอยู่ข้างนี้เราจะไม่พูดนะคะ ว่าเขาชื่ออะไร แต่ว่าถ้าทายถูกเราแจกหนึ่งพันบาทค่ะ เออ นะคะ ถ้าเกิดว่ามีไหวพริบนิดนึงก็เข้าไปหาเอา แล้วแต่นะคะ ถ้ามีไหวพริบนิดนึงนะคะ คนที่นั่งอยู่ข้างเนี้ยชื่ออะไร สวยๆอย่างเงี้ย ชื่ออะไร ชื่ออะไรตอบมาค่ะ เป็นสปอนเซอร์ของเรา ชื่ออะไรคะ อันไหนคะ อันไหนเฮ้ย
โอ้
อันไหน
โห
อันไหนเอาใหม่คุยกันให้รู้เรื่อง อันไหน ไม่ได้รอบสี่ก็รอ รอบสี่เลยเล่นสามรอบพอแล้วลูก เหนื่อย ไม่พูดชื่อเต็มเต็มเขาสิเขาชื่ออะไร เออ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  บอกด้วยว่าคนสวยๆชื่ออะไรพิมพ์ว่าคนสวยๆชื่ออย่างเงี้ยเออเออเออคนสวยๆชื่อแล้วตามด้วยเลขบัญชีแล้วก็แชร์ค่ะ มีต้องมีคำว่าคนสวยๆด้วยนะคะ น้องนั่งอยู่ข้างถ้าไม่พิมพ์น้องไม่ให้ เออ มีไหมมีไหมมีไหมเออเออเออ
โอ้โหนี่มาเต็มยศเลยว่ะ
จะให้พูดชื่อจริงเขาเลยขนาดนั้นไม่เรียกชื่อแม่เขาก็ได้หรอยังไง เออเออ
ชื่อพี่อันยองค่ะ
นะคะนะคะให้พิมพ์ว่าเฮ้ยมีไหวพริบมีไหวพริบอยู่ตั้งใจฟังก่อนที่จะพิมพ์เลขบัญชีให้พิมพ์คำตอบตามปากพี่นะคะ คนสวยๆที่นั่งอยู่ชื่อตืดตืดเดี๋ยวสักพักพิมพ์ตืดตืดให้กูอีก อ้อยไหน อ้อยไหน
ไอ้ไอ้
เปลี่ยนชื่อมาหรือเปล่าเราอะ ตอนสมัยก่อนแบบเข้าเมืองอะ คนสวยๆชื่ออันค่ะ โอ้ อีกหนึ่งคนสวยๆชื่อพี่เตยค่ะ ถูกต้องคนสวยๆคนนี้
ไม่ให้ชื่อบัญชี
อ้าวแล้วทำไมไม่ให้ชื่อบัญชีนกค่ะนกค่ะนกค่ะ คนสวยๆชื่อเตยอ่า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 คนนี้ คนสวยๆชื่อเตยนะคะ เราดูเขาก่อนเลยเรากดไลค์ปุ๊บไปดูเลยว่าวิษณีแชร์ไหม
สนี วิสนี สิงห์ดี
โหเข้าไปดูเลยค่ะว่าวิษณีแชร์ไหมสิ่งดีนะคะ เพราะว่าวิษณีตอบมาว่าคนสวยๆที่นั่งข้างอยู่นี้ชื่อว่าเตยค่ะ เออ แชร์โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นโอนให้พิษณีไป หนึ่งพัน บาทค่ะ
โกรโกร
โก หนึ่งพันบาทนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบห้านะคะเพราะว่า
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า
โอนเรียบร้อยค่ะ
ธนาคาร เอสซีบี
ค่ะ เราต้องหักนะคะ ใครที่ไม่ใช่กสิกรเราจะหักนะคะ คนสวยๆถูกต้องชื่อพี่เตย เพราะฉะนั้นค่ะ เรามาขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเรากันเลย คนสวยๆคนนี้กับพี่เต
กลับมา
ย เออดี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 พี่เตยนะคะ เป็นเจ้าของคอลลาเจนอันยองตัวนี้นะคะ คอลลาเจนอันยองตัวนี้ค่ะ ถ้าเห็นคอลลาเจนอันยองแล้วพี่เตยนำเสนอค่ะ เพราะสมัยก็เป็นพริตตี้เก่านะคะ เออพี่เตยคะโยกค่ะโยกค่ะ พี่เตยคะพี่เตยสายย่อป่ะนี่นะคะ
สวัสดีค่ะ อันยองคอลลาเจนซัมนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนสามเด้งค่ะ
เออ อ่าฮะ
เด้งแรกนะคะเป็นคอลลาเจนค่ะ เด้งที่สองนะคะอีลาสตินค่ะ ช่วยให้ผิวอ่อนกว่าเยาว์ค่ะ แล้วก็เด้งที่สามช่วยให้ผิวนะคะ
เออ
สร้างไฮยาลูรอนขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงพี่เตยไม่น่ามาอยู่ในไลฟ์รถบัมคุณเลย มันเสียพี่เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเตยนั่งไปเตยจะบัมกับเราเองนะคะ เออไปต่อได้ นี่นะคะคอลลาเจนอันยองนะคะ จากพี่เตยเป็นสปอนเซอร์วันนี้แจกตังเรา เพราะฉะนั้นอวยค่ะ อวยพี่เตยค่ะ อวยพี่เตยแล้วเดี๋ยวให้พี่เตยเลือกค่ะ อย่าลืมแชร์นะคะ อันยองคู่ควรกับหญิงไทยกินแล้วเด้งๆพูดจาดี อันยอง อันยองคู่ควรกับผู้หญิงไทยกินแล้วเด้งๆๆให้คนนี้ก่อนห้าร้อยแชร์หรือเปล่าพี่หนุ่มแปม
กรุบกรุบ
กรุบกริบ บอกเลย บอกเลย
เขาไม่บอกชื่อบัญชี
อ้าวทำไมไม่ชื่อบัญชีอีหนูแปมนกค่ะ
นกอีกแล้ว โอ้วันนี้นกตลอด
เออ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  ได้ไหมคะได้ไหมคะเออเออเออ
ยังมีคนเห็นอยู่
เขายังตามมาเห็นหมีถึงตรงนี้ยัง
ยังไม่เห็นอยู่นะคะ พี่เตยพี่เตยคะพี่เตยจะเห็นหมีได้ไหมคะ ไม่ได้สวยรวยเก่งนะคะ ไม่ได้พี่เตยเสียงน่ารักอ่ะเออซึ่งอ่ะซึ่งอ่ะเสียงน่ารักอ่ะแต่ทำไมไม่ให้เลขบัญชีล่ะคะ ทำไมไม่ให้เลขบัญชีกันล่ะคะ 안녕하세요 โอเค 안녕하세요 อยากได้อยากขาวอยากได้โดนเว้ยอันยองอันยองเออเออเออแบบนี้ไหมคะเอาไหมคะขอเงินหน่อยค่ะพี่เตยคนสวยพันหนึ่งพี่เตยให้เขาไหมคะ
มา
ให้ค่ะให้
ให้
อีพี่เตย
อันเมื่อกี้อันเมื่อกี้เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงไม่เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาหยุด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 นี่นี่ไม่คน
อีพี่ อยู่ไหน พี่เตย